Travel Distance in the Air with Magneto Power Equipped เพื่อนๆจะต้องเดินทางกลางอากาศโดยที่ใส่ถุงมือ Magneto อยู่ อันนี้เนี่ยเป็น quest ที่ทำง่ายแบบเสร็จไม่รู้ตัวถ้าเกิดใครใช้อุปกรณ์นี้บ่อยๆนะคะ การที่เราใส่ถุงมือ Magneto เนี่ยเราจะสามารถโจมตีศัตรูก็ได้ บล็อกศัตรูก็ได้ กดคลิกซ้ายเป็นการยิงพลัง คลิกขวาเป็นการบล็อกนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่ถุงมืออยู่เราจะได้เอฟเฟกต์ Zero Gravity ก็คือว่ามันจะแบบเหมือนกับตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าแบบพลังโน้มถ่วงมันจะไม่เหมือนกับปกติอะค่ะ ตัวมันจะเบากว่าทำให้เราสามารถที่จะลอยกลางอากาศได้ วิธีการใช้ทำ quest นี้ที่ง่ายที่สุดนะคะ หนึ่ง มี nitro นะคะ กิน nitro ก่อนแล้วเพื่อนๆก็ถือถุงมือนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้เอฟเฟกต์ของ nitro ในการพุ่งกระโดดไวๆแบบ เอ่อ กระโดดไกลๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ถุงมือแล้วก็กระโดดไปกระโดดมา nitro หมดเพื่อนๆก็กิน nitro กลับมาใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็จะได้ quest ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าต้องใส่ถุงมือถึงจะนับ quest นี้ให้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกินแต่ nitro แล้วก็โดดไปโดดมาเนี่ยไม่นับให้นะคะ